สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกนะคะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับงานเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของ Honda ค่ะ Giorno+ Plus นั่นเอง ในที่สุดก็เฉลยกันแล้วนะคะ หน้าตาน่ารักมากๆเลย ตอนนี้นะคะในส่วนของพรีเซนเตอร์แล้วก็ผู้บริหารของ Honda นะคะ ก็กำลังร่วมถ่ายภาพกันอยู่พรีเซนเตอร์บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ดังมากๆนะคะถึง 3 ท่านด้วยกัน โดยมีผู้ชาย 2 คนนะคะ ชื่อดังมากๆนั่นคือณเดชน์นะคะ อยากกรี๊ดดังๆ แล้วก็มีเจฟเชสเตอร์นะคะ อันนี้ก็แบบขวัญใจวัยรุ่นอย่างมากเลย ส่วนฝ่ายหญิงนะคะก็มีน้องวีวีโอเลตฟอนเทียบอกเลยว่าโอ้ยกรี๊ดกรี๊ดสลบเลยทีเดียวนะคะ รถก็น่ารักพรีเซนเตอร์ยังแบบว่าน่ากรี๊ดกราดมากๆเลย อันนี้นะคะระหว่างที่เขาถ่ายกันอยู่เนาะก็ให้ดู รถกันก่อนด้านหลังตรงนี้นะคะก็คือรถที่เปิดตัวในวันนี้ของ Giorno+ Plus นะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวรุ่น Standard เนาะก็ Standard ที่แบบยังไม่ได้แต่งนะคะ จะมีทั้งหมด ผลิตออกมาทั้งรุ่นที่เป็น ABS และก็ CBS ด้วย อันนี้มองด้วยสายตานะคะ สีขาวคันข้างหน้าตรงนี้ นี่สีขาวคันข้างหน้าตรงนี้นะคะ เห็นจากล้อนะคะ อันนี้รู้เลยว่าเป็นรุ่นเบรกแบบ ABS นะคะ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์2 pot นะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็สีแดงนี่สีแดงคันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู สีแดงคันนี้ก็เป็นในส่วนของ ABS เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์2 pot เป็นสีแบบสวยมากนะคะ เบาะจะมี2รุ่นด้วยกัน เป็นเบาะสีน้ำตาลและเบาะสีดำค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยคิดว่าเบาะสีดำใช้กับรุ่นที่เป็น CBS นะคะ ส่วนเบาะสีน้ำตาลนะคะ คิดว่าจะเป็นในรุ่นของ ABS นะคะ ที่ดูตรงนี้เนี่ยดูจากสีเบาะเนาะจะเห็นว่าแบบใช้สีเบาะที่มีความแตกต่างกัน มองไกลๆตรงนู้นนะคะ จะมีสีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีขาวเป็นรุ่น CBS ตรงฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้จะเห็นสีแดง สีแดง สีขาวนะคะ ที่เป็นรุ่น ABS ส่วนสีเหลืองที่น้อง วิโอเลตยืนอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น CBS นะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องไปดูกันนะคะพรีเซนเตอร์อย่างแบบโอ้ยใจละลายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ แบบชัดๆเลย อันนี้ insight มากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคาเมื่อกี้ได้ยินผ่านๆนะคะ แต่เดี๋ยวจะแปะราคาให้อีกทีหนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ 61,000 กับ 66,000 นะคะ แต่เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแปะให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้บล็อกเครื่องยนต์ใช้บล็อกเครื่องยนต์เดียวกันกับ ตัว Lead 125 นั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสมรรถนะดีมากๆ แต่ว่าทาง Honda บอกว่า Lead 125 ว่าดีแล้วใช่ไหมคะ ตัว Giorno+ เนี่ยบอกว่าสเปคแล้วก็สมรรถนะดีกว่า เพราะว่ามีการดีไซน์ในเรื่องของ body นะคะ body ใช้เฟรมแบบไปลายนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงแต่ว่าน้ำหนักเบา รวมถึงในส่วนของดีไซน์ในส่วนของท่อไอเสียแบบใหม่นะคะทำให้รถสมรรถนะดีขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูน้องๆพรีเซนเตอร์กันค่ะ ตอนนี้สื่อมวลชนกำลังจับภาพกันอยู่นะคะ โหตัวจริงแบบหล่อมาก ขอไปใกล้ๆนิดนึง อย่างเท่เลยนะคะพรีเซนเตอร์ก็ น้องเจฟคะ โหน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็เห็นกันแบบเต็มๆแล้วนะคะวีน่ารักมากแต่งตัวสีม่วงนะคะ แต่ว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์ของรุ่น Combi Brake ที่เป็นสีเหลืองนะคะนี่ส่วนน้องเจฟนะคะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเหลือง แต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์นั่งอยู่บนรถที่เป็น ABS นะคะ สีขาวนั่นเอง ส่วนณเดชน์นะคะ เข้มๆไกลๆอยู่ตรงนั้นไปไม่ถึงจริงๆนะคะ น้องณเดชน์อยู่กับรถที่เป็นGiorno+ สีดำนะคะ ไม่แน่ใจมองไม่เห็นล้อว่าเป็น Combi Brake หรือว่าตัว ABS กันแน่นะคะ โหหล่อมากๆเลย โอ้ยแทบจะกรี๊ดนะคะนี่ให้ดูสีรถเนาะ เดี๋ยวทำคลิปสีรถให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบแต่ละสีแบบน่ารักขนาดไหน บอกเลยว่ารุ่นนี้โดนใจมากๆนะคะ คิดว่าอ้อที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าหมื่นคันแรกที่แบบมีการลงทะเบียนผ่านแอป My Honda Moto นะคะ ได้ในเรื่องของแพ็กเกจบำรุงรักษานะคะ เช็คระยะได้ยาวถึง 2 ปี โอ้แม่เจ้า ให้มาอย่างจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับหมื่นคันแรกค่ะ น้องเจฟคะ say hi หน่อยค่ะ โอ้ยอย่างเท่เลย อ่ะ คลิปนี้ก็แบบแหวกฝูงชนออกมานะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูสีรถนะคะอ่ะน้องไปละพรีเซนเตอร์ไปละ รถมีทั้งหมด 6 สีนะคะ จบคลิปนี้สั้นๆ โอ้พรีเซนเตอร์หล่อมากเลยค่ะ หล่อมากเลย
โอเคเจ๊หลบเจ๊หลบ โอเค4 3 2มา
ดีมากเลยค่ะ เจอน้องแคนพอดีกำลัง present ตัวรถอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้เราจบกันสั้นๆ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรุ่นอื่นๆให้ชมกันอีกค่ะ อ่ะ อย่าลืมกดติดตามเซลล์พี่นกไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดแบบ insight เลยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ